สวัสดีครับ
ว้าว
โอ้
นายแบบสองท่าน
ฮะ
โอ้
นายแบบสองท่าน
ครับผมเป็นการเดินแบบที่สั้นมาก
yes
ผมครับผม <laughs> แต่สนุกดีครับ
อ่ะเอาเลยไหม
เอาเลยได้เลยครับ
เอาได้เลยครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเดินแบบอุ้ยชุดคุณน่ารักนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
จริง เขาชอบทีนี้เขาบอกว่ามีความยูนิเซ็กเขาบอกว่า
จริงแล้วมันแบบมีความแบบคือความเรียกว่าอะไรความยาวของเสื้อกับความยาวกางเกงอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเขาออกแบบมาให้แบบ
ว้าว
มันใส่แล้วมันแบบดูแบบ เรียกว่าไงดูแบบดูดีอะครับ
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
เฟิร์สชอบแล้วพี่เติ้ลชอบไหม
ชอบชอบชอบผมรู้สึกว่า
ชอบชุดเฟิร์ส
ชอบชุดเอาชุดน่ารักจริงเพราะว่านี่ดู
ขาสั้นขนาดนี้ได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ขาสั้นขนาดนี้ได้
<laughs> ได้ครับจริงๆเขาชอบใส่อยู่แล้วอ่ะนั่นใส่ได้
อ่า เขาใส่ขาสั้น
ใช่
ใช่
แล้วเป็นไง ได้มาเดินแบบ
โอ้วันนี้ตอนที่ได้รับบีฟคือเขาอยากให้มีความแบบชิลๆมีความแบบขี้เล่นขี้เล่นไปกันเองก็เลยรู้สึกว่าเออดีไม่เครียดดีแบบเดินแล้วก็เป็นตัวเรา
ใช่ ใช่ แบบเราเดินแล้วเราก็รู้สึกแบบสนุกแบบไม่กดดันเลยใช่
สนุกสนุก
คือเราใช้ energy ความเป็นนายแบบในตัวเลย
คือต้องบอกเลยว่า เป็นสายเลือดอยู่แล้ว
ใส่เรื่องอะไร
ฮะไม่สายเลือดกรุ๊ปเออะไรอะ
<laughs>
แล้วปกติมีโอกาสได้แบบเดินแบบอะไรอย่างนี้บ่อย
ผมไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยบ่อยใช่ครับนานๆที
แต่ที่นี่เราก็มาทุกปีนะ
ใช่อันนี้เป็นปีของนั้นเป็นปีที่สองนะครับใช่ครับปีนี้ก็
ใช่ ปีที่แล้วผมก็มาเหมือนกัน
อืม
แต่ปีนี้ก็เรียกว่า สยามแตกเลยนะเราสองคน
อุ้ยขอบคุณมากครับแบบทุกคนก็มารอกันตั้งนานแล้วแล้ว
โอ้ยไม่ไม่
ก็จริงๆก็ อยากเดินอีกหมายถึงว่ามีโอกาสก็อยากเดินอีก
ก็คืออยากให้มาอยากให้เรียกมาทุกปี
ดีเลยครับเพราะเรารู้สึกว่ามันก็ถือว่าเราก็ได้แบบพัฒนาด้วยเราไม่ได้สองคนไม่ค่อยได้เดินแบบอะไรเงี้ยแล้วพอมีโอกาสได้มาเดินก็เหมือนแบบเออได้เห็น
ใช่ ใช่แบบ ฝึก skill
คนอื่นเดินเท่อะนั่งดูมอนิเตอร์อยู่ข้างหลังแบบโอ้โห
ใช่ เมื่อกี้ เห็นแบบพี่ๆนายแบบคนอื่นเขาเดินคือแบบ
เออ
ว้าว
แต่ครั้งหน้าขอเดินยาวกว่านี้
จริง รันรันไปยาวๆมาได้
เราเดินจากที่ไปนี่ไหมสามผ่านสามภาคเลย
<laughs> ก็
โอ้โห ก็เอาโอเคนะ
ได้นะ
ผมว่าภาพรวม
ไม่เดี๋ยวอาจจะมีเดินอีกนะอยู่วันอื่นไงวันอื่น
ครับผม
อ๋อ
อ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าปีถัดไปแล้วกางเกงสั้นขึ้นอีกล่ะ
น่าจะไม่มีแล้วนะ
โอ้สั้นกว่านี้ก็ ไม่น่าจะได้แล้วครับผม
แต่ก็ต้องมีความน่ารัก
ใช่ ใช่
ใช่
ความน่ารัก
บอกว่าช่วงนี้คือออกงานแบบโอ้โห ถี่
นิดนึงครับผม
มีงานทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวัน
ซึ่งมีแฟนๆไปให้กำลังใจเยอะแบบนี้ทุกวันไหม
ก็ทุกวันเลย ตอนแรกเราก็สงสัยเหมือนกันว่าทุกคนทำงานอะไรกัน
ทุกวัน ใช่ฮะ
จริงๆนะ
วันนี้วันหยุด
เอาวันหยุด
แล้ววันนี้วันอาทิตย์ไง
เอาวันนี้วันหยุดพี่เลิศ
ไม่วันพูดถึงเราพูดถึงวันธรรมดาเราพูดถึงวัน
ใช่วันธรรมดา
อ๋อ
ธรรมดา
แบบพี่ๆก็มาหาเยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า
พี่ก็มาเยอะ จริงๆเราดีใจนะ
ใช่
เราดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาแต่เราอยากรู้ว่าทุกคนทำงานอะไร
ไม่เขาก็ลาไง
ทำไม
เขาก็ลา
ลาเหรอลา
ไม่
ลาออกไม่ใช่
ถ้าลาขนาดเนี้ย ถ้าลาขนาดนี้ลาออกแล้ว
ถ้ามันเหลือแค่นั้นมันเหลือแค่
นะ
เลยละ
เรา
แต่
เขาอยากมาหา
ขอบคุณมากๆที่มาหากันมันเหมือนเป็นกำลังใจด้วยเรามีเราไปงานแล้วแบบเห็นคนมาเยอะมันยิ่งทำให้เราแบบอยากทำงาน
ใช่ ใช่มันแบบมี energy
แต่ถ้าพี่เติ้ลอยากรู้จริงๆเดี๋ยวอาจจะให้แฟนๆมาคอมเมนต์ว่าทำงานอะไร
คอมเมนต์ดีนะเพราะว่ามีหลายคนอยากรู้เหมือนกันว่าแบบ แบบที่ไปหาที่แบบที่มาหาศิลปินอะไรเงี้ยทำงานอะไรกันอยากทำงานแบบนี้บ้างจังเห็นมาหาอะไรบ่อย
แต่เราก็ดีใจเนาะ
ดีใจดีใจมากดีใจมากมันไม่ใช่แค่แบบในกรุงเทพเราไปต่างจังหวัดทุกคนก็ตามไปรวมถึงที่ต่างแบบที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไป support เราเนี่ยดีใจมาก
คุณสองคนเรียกว่าช่วงนี้moment ห้างแตกใช้คำว่าห้างแตกระเบิดแล้วตอนนี้
อุ้ย
ยังไงซิ
คือก็นั่นแหละต้องขอบคุณทุกคนทุกคนก็แบบสละเวลามาหาเราได้เจอเราแค่แบบเอาจริงอีเวนต์นึงมันก็ประมาณชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็แค่มาเจอเราแล้วเราก็แบบ คือเราอะไปทำงานชั่วโมงเดียวแต่ทุกคนมากันตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยมัน
บางพื้นที่ก็ไกลด้วยนะ
ดีใจดี ไกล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 มากคือแบบบางคนคือ
อืมใช่
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากต่างประเทศบ้างต่างจังหวัดบ้างนั่งรถไฟไปบ้างรถไปบ้างอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณมากๆที่แบบรักเรากันขนาดนี้จริงๆ
แต่เขาก็บอกว่าพวกคุณก็คือเหมือนเดินหา ที่
ใช่ใช่คือถ้าที่ไหนไปได้เราจะไปหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าทางห้างหรือทางแบบทางอันเนี้ยให้เดินเพราะจริงๆอ่ะบางทีเราไปบางงานก็ไม่สามารถเดินได้จริงๆเพราะว่าแบบเหมือนด้วยข้อจำกัดหลายอย่างแบบอาจจะเป็น
เข้าแบบไปหา
ร้านนู้นร้านบางทีเราก็ไปรบกวนเขาด้วยบวกกับแบบ พี่กาดเขาก็โดนดุมาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างมาช่วงก่อนค่ะคุณทิ้งให้เขาไปงานคนเดียว
อ่ะ
ยังไงล่ะคะคุณเฟิร์สคุณพี่เขาอยู่
อ๋อไม่ที่พี่เติ้ลป่วยใช่ไหมครับโอ้ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ดีดีกว่าให้แบบพี่เติ้ลแบบฝืนตัวเองไปอะเดี๋ยวไม่หาย
จริงวันนั้นหนักวันนั้นหนักมากเพราะจริงๆตั้งแต่เข้ากองแล้วหมายถึงว่าป่วยตั้งแต่เข้ากองแต่ว่าสู้ถ่ายให้จบ เพราะว่ามันไม่มีคิวกันแล้วคือมันมีแค่วันนั้นวันเดียวอะไร
แล้วมันเป็นแบบคิวสุดท้ายด้วย
เป็นคิวสุดท้ายด้วยเราก็สู้ถ่ายให้จบแล้วขอถ่ายเสร็จแล้วขอรีบรีบกลับเลย
อย่างเวลาที่ไปงานคนเดียวเหงา แบบเฟิร์สเหงา
อืมก็เหงาไหมก็เหงาแหละครับแต่แบบพอออกมาแล้วแบบเห็นพี่ๆทุกคนแบบยืนรอเราแบบยืนกรี๊ดให้เรายืนแบบส่งกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบมันแค่นั้นมันก็มีพลังมากๆแล้วครับผมแบบใช่ครับมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหงาแล้ว ใช่
จริงๆช่วงแรกก็เหงาเหมือนกันที่แบบออกงานคนเดียวแต่พอหลังๆก็อย่างที่น้องบอกว่าเราไปแล้วเราก็แบบเจอแบบที่มาหาเราเยอะนะมันก็เหมือนแบบเขาก็มาเหมือนเขาก็มาหาเราด้วยบวกกับเป็นตัวแทนน้องด้วยที่แบบมาหาพี่เติ้ลแทนเฟิร์สนะมาอยู่ด้วยแทนเฟิร์สมันช่วยเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
happy happy ช่วยเลี้ยงเหมือนกันเวลาน้องไปงานคนเดียวก็บอกว่าเดี๋ยวเลี้ยงน้องให้นะอะไรเงี้ย น่ารักน่ารักพี่เติ้ลน่ารักมาก
แต่มางานคุณแน่นๆนะคุณแบบกลัวไหมว่าแบบเดี๋ยว จะป่วยหรืออะไรพวกนี้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นว่าคิวยาวไปถึงตกปีหน้าแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
ผมไม่กลัวเลยครับผมจริงๆยังเข้าได้เรื่อยๆเพราะว่าแบบร่างกายผมแข็งแรงมาก
ไม่มี ไม่ถึง
อ๋อ
ใครแข็งแรงยังไง
เออ
เออ เลิศอ่ะ แบบมันมีซาวอ่ะ
มีดาวมีดาว
เขาไปตีกอล์ฟหรือเปล่าถึงร่างกายแข็งแรง
ผมตีกอล์ฟเก่งแล้วตอนนี้ต้องบอกเลย
เฮ้ย
เป็นที่ตอนไหน
ก็ตีกับพี่เติ้ลไง
ตีมาวันเดียว
<laughs> ผมเก่งแล้วตอนนี้ผมสามารถชนะพี่เติ้ลได้
เออ
เราชนะอะไรนะ
ตีกอล์ฟนะ
ชนะกอล์ฟ
อ๋อ ไม่งั้นพัฒนาอย่างอื่นนะ
นะครับ ไม่มี
อย่างอื่นชนะหมดอยู่แล้ว
ฝีมือเขาดีค่ะดีขึ้นไหมคะ
นี่ดี เขาพูดไปเรื่อย
อ้าว
เหรอ
แล้วถ้าเจอกันแล้วผมชนะพี่เติ้ลทำยังไง
เอาเดี๋ยวเราก็มีงานกอล์ฟเดี๋ยวก็ได้รู้
อ้าวแล้วจะทำยังไงถ้าผมชนะ
ชนะอยากได้อะไรจากพี่เอาไปทั้งหมดเลย เอางี้เงินเดือนพี่ทั้งปีเอาไปทั้งหมดเลย
ไม่แล้วถ้าไม่ชนะล่ะ
ฮะ
ไม่ชนะให้ไหม
อะไรนะครับ
ถ้าไม่ชนะยังให้ไหม
ถ้าไม่ชนะนี้อาจจะอยาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชนะเราเพราะเราเฟิร์สเอาพี่หมดพี่จะกินอะไร
ไม่เฟิร์สไม่ได้
เฟิร์สแกคิดจริงแหละ
เฟิร์สที่เขาให้เอาไหม
โอ้ผมชนะพี่เติ้ลไม่ได้หรอกครับ
ไม่แต่ถ้าเขาให้แต่ถ้าเขาให้
เอ้า
เราชนะเขาก่อน
เอาเล่นไม่เอาเอาแค่แบบ80%ก็พอค่ะให้พี่เติ้ลเหลือไว้20%กิน
โอ้โห
ใจดีนะเราอ่ะ
ไปกินข้าว
โอ้โห
ครับผม
คือฝีมือที่สอนอาจารย์ว่ายังไงบ้างคะ
ก็อาจจะพอตีได้แต่ทำ
หาดูท่าผม
เฮ้ยเหมือนกัน
ใช่
ครูให้ผ่านไหมคะครูให้ผ่าน
อาจจะผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเรียนใหม่
เราเป็นดาราลูก
อ๋อครับผมเอาเลยครับผม
เพราะเห็นแบบว่าแบบมีคนตีลงหลุมอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้
อืม อ่า
ว่ามันหลุมอะไร
ไม่คือจริงๆตีลงหลุมไม่ใช่เรื่องยากแต่มันตีกี่ครั้งให้ลงหลุมอันเนี้ยยากยากกว่าคือกอล์ฟอะมันสุด
ไม่ยากหรอก
นะ ไม่ยากนะจริงๆกอล์ฟก็แค่ตีให้มันลงหลุมหลุมนั้นแต่ว่าแต่ละหลุมมันจะใช้แบบกี่ครั้งในการลงหลุม
แล้วถ้าผมตียังไงก็ไม่ลง
ก็นั่นแหละถ้าไปตีจริงๆก็ตีทั้งคืนอ่ะ
ไม่แล้วเขามีลงหลุมอะไรบ้างไหม
เท่าที่สอนมาลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่มีเลยครับแต่อย่าว่าแต่หลุมนะตียังไม่โดนลูกเลย
โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่
ยาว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 
มันก็มีบ้างที่ไม่โดนแต่มันก็โดนบ้าง
ยาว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  ก็โดนบ้างแบ็คบ้างซ้ายบ้างขวาบ้าง
ก็มันอาจจะมีวืดบ้างนิดนึงเป็นธรรมชาติ
เราเข้าใจดีอย่างว่าการแบบทำไมเขาถึงไปชอบไปตีกอล์ฟนะ พอเราได้ไปลองแล้วเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจอาจจะอยาก
อาชญางครับคือมันผมรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่เล่นยากมากแบบมันเป็นแบบแค่ แค่เอาจริงนะแค่จับไม้ก็ยากแล้วครับผมแค่จับไม้ดูวิธีก็ยากแล้วแล้วแบบที่แบบผมเห็นแบบเขาชอบทำอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาคือผมว่า มันจำเป็นจริงๆครับผมถ้ามันแบบทำอย่างเงี้ยแล้วมันผิดอ่ะมันปวดหลังได้เลยครับแล้วมันก็แบบมันก็จะตีไม่โดนลูกด้วยเหมือนแบบแรงมันก็จะส่งไปไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวทฤษฎีทฤษฎี
ใช่ ใช่
ทฤษฎี
ใช่ใช่
เป๊ะมากทฤษฎีเป๊ะมาก
จริง
ครับผม
งั้นเราไปนั่งเชียร์ข้างสนามดีกว่าไหม
เดี๋ยวผมไปนั่งกิน
สิ่งที่ดีของการไปสนามกอล์ฟคือ
มันมีอาหาร
ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือแบบไอ้นี่ไปแล้วก็คือให้เขาไปอยู่ในโลก
ครับ แฟต
ความชอบของ
ไม่ถ้าเขาอยากไปเรายินดีอยู่แล้ว ได้ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้
ฮะ
ไปดู EP 10ด้วยกันมา
ครับผม
EP 10
ของโล
yes
โอ้ยหมดจะเป็นเท่าไหร่คะ
ไม่รู้เหมือนกันครับจำไม่รู้เหมือนกันว่ามันเท่าไหร่
แต่ว่าคือพี่เก่งพูดตั้งแต่งานที่แล้วนะ
เก่งบอกว่าหมดเท่าไหร่
บอกไม่ใช่พี่เก่งพูดบอกว่าจะมีคนหนึ่งจ่ายก่อนซึ่งก็คือคุณมัทธิมา
อ่ะฮะ ก็ ได้เห็นละได้ไปดูละก็อยากโพสต์มากเลยว่าอย่าพูดไปเรื่อย ไม่มีช่วยกัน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 
อาหารกันก็
อะไรฮะ
ออกก่อนไหม
ไม่ได้ออกก่อนจริงโอ้โหเขาทำงานเยอะกว่าผมมีคุณธลิตอ่ะคุณจะมาบอกให้ผมออกก่อนอะไร เออ
จริง
จริง
แต่ว่าคือบรรยากาศเมื่อวานก็คือแบบแฟนคลับเยอะมาก
ใช่ครับภาพรวมก็600คนเนาะเมื่อวานใช่ก็ฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ 608 พี่เก่งนะ608พี่เห็น
เนี่ยครับผมก็สนุกสนุกมากๆครับแบบว่าคือมันเป็นบรรยากาศที่แบบเราอยากแบบอยากให้มันเป็นแบบนี้ทุก
สนุก
EP เลยแบบเพราะเรารู้สึกเหมือนแบบเราเวลาเราดูคนเดียวอย่างเงี้ยมันแบบ feel มันไม่ได้อะแบบ
ใช่ก็หลังจากนี้7 EP แล้วก็ดูกันนะครับผม
เจ็ดหรออีก 18
เฮ้ย
18เลยเหรอ
อีก18
พี่ว่าอาจจะเกินอาจจะ20
ไอ้20หรอ
อีก 20ฮะภาคสองประเด็น
24
มีภาคสองแล้วเหรอ
ไม่มี
ไอ้สอง อาจจะอยาก
ภาคสองไม่ใช่เก็บยาต้องรอดนะ
<laughs> ครับผม เป็นเรื่องอะไร
เป็นเจตนาต้องรอดแทน
เจตนาต้องรอดแน่
เออว่า
เจตนาต้องรอดแทน
คือจริงแล้วเจนะอาจจะแบบมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรแบบเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกัน
ใช่
อ่าต้องติดตามที่ภาคสี่ครับผม
เออ
แต่ว่าเห็นแบบว่าที่นักเขียนที่เขาแบบว่าเอ๊ะภาคพิเศษมันจะมีอะไรนะแต่งงาน
อ่า ฮะเมื่อเราเห็นแล้วเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันดีใจเหมือนกันที่แบบว่าชาญวิทย์มีชีวิตที่ดีหลังภาคหลักจบอะไรเงี้ย ก็อยากให้มีเหมือนกันจริงๆถ้าในซีรีส์สามารถทำได้ก็จริงๆก็ดีแต่ตั้งแต่ถ่ายมาไม่เคยมีซีนนั้นเลย
เรามองภาพว่าเป็นยังไงบ้างที่เป็นแบบนั้น
ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็มองภาพว่ามันก็เป็นชีวิตที่ชาญวิทย์เขาอยากให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ถามหาแต่ความสถานะ
เออ ซึ่งสถานะของคุณเมื่อวานดูไม่มั่นคงแล้ว
เอา
ไม่มั่นคงเริ่มสั่นคลอน
เอา
เออ
ก็ยังมั่นคงอยู่ก็เป็นแค่เพื่อนไง
โอ้โหไม่เป็นเพื่อน
ไม่
ปิดประตูมาเทรนนะคะ
รัก เป็นเพื่อนรัก
แต่เป็นเพื่อนที่แบบว่ามากกว่าเพื่อนเป็นเหมือนแบบตอนนี้เป็น feel แบบเพื่อนชุบแป้งทอดอยู่ ครับผม EP 11 12จะขยับหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดู
เราอยากให้ขยับไหมคะ
ผม
ไม่เรามองในมุมคนดูสมมติเราเป็นคนดูคนหนึ่ง
อ่ะถ้าเป็นคนดูก็ต้องอยากอยู่แล้วเราก็แบบเออเรา
เออ
มองในมุมเฟิร์สวันล่ะ
เป็นเจตชาญไง
มองในมุมเฟิร์สวันอยากขยับไหม
มุมเฟิร์นก็ต้องอยากให้ขยับอยู่แล้วครับ
ใช่
ขยับก่อนคะ
ผม
ขยับ
ให้ขยับก่อน
ชามวิทหรือพีเตอร์
ชาญวิทย์ชาญวิทย์ชาญวิทย์
จานจานมิตรจานมิตร
ครับผม
เพราะเมื่อวานก็คือมีเซอร์ไพรส์มี guest รับเชิญ
มีเกณฑ์รับเชิญ คุณค
ครับ
ยังไงคะเก
เชน
คุณกระเชนเหรอฮะ
เชน
อ๋อใช่เมื่อวานแบบเปิดตัวคุณพี่กระเชนด้วยครับผมคือต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากเป็นซีนที่แบบเปิดตัวได้อลังการมาก
คือเขา รอเวลานี้มานานเขารอเวลานี้มานานมาก
จริงเป็นปีเป็นปีเลยครับที่แบบว่ารอแบบตั้งแต่เราถ่ายซีนนั้นน่ะน่าจะ
ปี
ก็ปีที่แล้วเนาะปลายปีที่แล้วแล้วแบบโอ้โหต้องเก็บความลับที่แบบ
ได้ ใช่ครับ ในลิ้นชัก
ฮะ
คงไม่เจอแล้วรักแท้
รักแท้เอ้ย ครับผมก็นั่นแหละฮะก็เราก็ช่วยเก็บมาช่วยเก็บมา
ฮะ
ก็ถือว่าเนียนอยู่เนียนแบบไม่มีใครรู้
ใช่
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ดีใจที่แบบตัวคุณพี่กระเชนเนี่ยได้แบบเปิดเผยออกมาให้โลกของเราเนี่ยได้รับรู้แล้ว
ว้าว
แต่ทุกคนก็รู้หมดนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
ไม่เซอร์ไพรส์ที่แบบ
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละว่าทุกคนก็น่าจะรู้
โอ้ยแต่ผมว่าเนียนนะ ผมว่าพี่เน็ตเนียนมากจริงๆ
ไม่เซอร์ไพรส์ใครก็เซอร์ไพรส์เฟิร์สสั่งกัน
สบาย
<laughs> เซอร์ไพรส์ผมเลยเพราะผมไม่รู้มาก่อน ว่าเป็นพี่เน็ตผมไม่รู้
อืม
ไม่รู้
อืม
เราไปทำบุญด้วยกันเราไม่รู้จริงเหรอ
หมายถึงไปไหนนะฮะ
ไปทำบุญ
ไม่ได้ไปทำบุญด้วยกันไงพี่เน็ตแบบว่า ร่วมแบบว่าร่วมเขาเรียกว่าอะไรร่วมออกเงิน
เหรอ
จริงเขานั่นแหละอย่างที่เขาบอกไปว่าเขาก็ร่วมทำบุญตั้งแต่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นเป็นคเชน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าที่บ้านที่ออฟฟิศเงี้ยที่ค่ายก็ชอบทำบุญอยู่แล้วแล้ว
ใช่เราก็เลยไปหาว่าแบบเออมีใครอยากทำ
มีใครไหม
คือ
ไหม
อะไร
ว่าไม่ได้มีใครโป๊ก่อนหน้านี้ไม่มีใคร
อะไรเงี้ย ใช่ไหม
ทุกคนไม่มีใครโป๊เรื่องนี้เลย
ไม่มีเลย
ไม่
เมื่อวานความพิเศษคือนอกจากการมีพี่เน้นแล้วก็คือการมีเพลงของบางคน
อ่า
ว้าว
มีเพลงด้วย
มีเพลงของบางคนปล่อยออกมานิดนึง
ว้าว
เพลงของใครอ่ะ
ไอ้หนูเอง
ยังไงล่ะ
ครับผมก็เป็นเพลงที่แบบว่ามีความโรแมนติกอยู่ในตัว
ใช่ชื่อเพลงว่า
มีชื่อเพลงเหรอ
ไม่มี
ต้องชื่อเพลงว่าอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามดีกว่า
เราลองตั้งชื่อเองนะสมมติเราอยากตั้งชื่อเพลง
คือมันเป็นที่เพลงที่แบบเกี่ยวกับความ
พอท่อนเดี๋ยวนะท่อนฮุกมาร้องยังไงนะเฟิร์สที่มันปล่อยมา
คนที่เธอไม่เคยเจอเธอคือคนฉัน คนที่อยู่ในหัวใจคือเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจ รอ ที่ฉันเคยต้องการ
ว้า
อ่ะแล้วชื่อเพลงอะไร
ว
คือต้องมีคำว่าฝันนะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบเหมือนแบบคนในความฝันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ความฝันหรือความจริงนี่พี่ตั้งได้เลย เอามาตรงเหรอหรืออะไร อย่าหน้าทำหน้านิ่งสิ อาจจะเป็น
ไม่เป็น
พูดอะไรอ่ะ
ชื่อเพลงที่ชื่อเพลง
ชื่อเพลงของเขาตั้งให้ตั้งชื่อเพลงให้
ที่ตั้งให้
ไม่ใช่
โอเค
เขาไม่ใช่เราบอกเลยว่าไม่ใช่แต่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีคำว่าความฝัน
ไม่อาจจะไม่มี
คำว่าฝัน
คิดเองคิดเอง
ไม่มี
ไปเรื่อย
คิดเอง
แล้วนี่กี่พยางค์ลูก
18ละ
ไม่ถึงมี
อาจจะชื่อที่บ้านค่ะ
สี่ สี่43ครับ
โอ้ ได้
นี่ตัง ได้ละได้ทำเพลงละได้พูดชื่อเพลงจบแล้ว
เออแต่
ครับ
ก็คือ
คือจะปล่อยได้ฟังเต็มๆเมื่อไหร่คะที่เป็น
ได้ฟังเต็มๆเหรอครับคิดว่าน่าจะหลังจากเพลงพี่เติ้ลครับผมเพลงพี่เติ้ลเดี๋ยวก็น่าจะเร็วๆนี้ก็น่าจะปล่อยออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเป็นเพลงพี่เติ้ลก็น่าจะเป็นเพลงผม
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะพี่เติ้ลเพลงปล่อยเมื่อไหร่
จันทร์ คาร พุธ หัสศุกร์มันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เขามีแผนยังไงเหมือนกันเราก็ไม่รู้ไงครับ
ไม่เชื่อ
ซึ่งปล่อยออกมาเป็นแบบ มี
มี MV
เป็น
นี่ MV จากที่ท่านดูเขาไปถ่ายกันมาละ
ใช่ผมก็รู้ ว่าแบบพี่เขาไปถ่ายกันมาแล้ว
นี่เขาไปถ่ายกันมาละ
ใช่ครับ
เราไปถ่าย
น่ารักไหมนักแสดงที่เล่นน่ารักไหม
โอ้มาก
ถ้า
โอ้มากเลยเหรอ
ครับ
น่ารักมากเลยเหรอ
มากครับ
น่ารักขนาดไหนอ่ะ
คนไหนอะครับ
ไม่รู้ก็พี่ยังไม่รู้ไงว่านักแสดงมีกี่คน
แบบมีหลายคน
เอาไม่นักแสดงมีหลายคนด้วย
ในข้างในมีหลายคน
มีหลายคนมีพี่เน็ต
ด้วยเหรอ ตอนไหนอะเพลงเดียวกับผมปะ
ฮะ เป็นเดียวกัน
คือนักแสดงรับรองว่า MV นี้คือนักแสดงน่ารักแน่
นักแสดงโอ้โห
ครับ
หวานไหม
ประมาณ ผมว่าด้วยจากเพลงเนื้อเพลงเนื้อทรงเนื้อเสียงมันค่อนข้างหวานเพลงนี้ใช้นักแสดงมัน
แล้วเพลงร้องยังไงร้องให้ฟังได้ไหม
70,000 กว่าคน
ช่วงนี้ตัวเลขเยอะๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ชอบพูดไปเรื่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้โดนพี่ออฟทักมาตลอดเวลาหลังไปออกงานพี่ออฟทักมาตลอดว่าพูดอะไรอ่ะ
ชอบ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 
ได้ไปไหมอ่ะ
ชอบอะไรนะเมื่อกี้เขาร้องท่อนของเขาแล้วอะ
ฮะ
เออได้ไหม
เราร้องได้ปะ
สบายมาก
ไป
มองเวทมนต์ได้เป็นซีรีส์อีสานไงเราก็ร้อง
อ่ะ อ๋อเป็นเวอร์อ๋อ เวอร์ชันอีสานอาจจะเป็นอีกฮุกนึงอาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็อาจจะเป็น
อ่า
มอง
เขาอยาก
เวทมนต์ได้ เสกฉันให้ลอยไป
เสกค่อย เสกค่อยให้
เสกค่อยให้ลอยไป มาทำ เดี๋ยวนอกจากพี่ออฟตอนนี้พี่แอมจะว่าพี่ละ
ไม่ใช่พี่ออฟโท
ไม่เอาอะไรพี่แอมนะ ได้
นั่นทำไมเอาเพลงพี่ไปร้องแบบนี้
ก็คือเดี๋ยวเพลงจะปล่อย MV
ครับ
ภายในอาทิตย์หน้าเนาะพี่เติ้ล
ครับผม
ถ้ามีเฟิร์สเล่น MV
ไม่มี
อ่ะ รู้ได้ไงอะครับผม
พูดไปเรื่อยเหมือนเราอะ
ไม่เพราะว่าคนน่ารักมีอยู่ไม่กี่คนไง เราเล่นเราเล่น
เขายังไม่ได้บอกว่าเป็นเฟิร์สเลย
อ้าวไม่ก็ <laughs> ครับไม่ก็พี่เขาชมผมน่ารักไง
โอเค ดูดี
ครับผม
ครับผม
ก็รอเพลงเติ้ลนะ
รอ
ครับผม
คะก็
ได้เลยครับ
แล้วก็เหลืออีก2 EP ค่ะอีก2 EP หน่อยค่ะ
ไป2 EP นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีอะไรไหมจะมีเพลงไหมหรือจะมีอะไรหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า แต่ผมอันนี้ผมขอเตือนไว้เลย
ว่า
ว่า EP เตรียมเสียน้ำตา
EP 11เหรอ
อุ้ยแต่เห็นแอบ spoil เหมือนกันนะหมายถึงว่า
เห็นซีนนั้นไงซีนที่พี่เติ้ลที่แก <laughs> ซีนที่ชาญวิทย์เปียกน้ำ
เอาพี่ไปเล่นน้ำมาแล้วพี่หลับ
ได้ก็ได้ไงก็เลยผมก็เลยปลุกไง
เห็นไหมล่ะก็ต้องปลุกพี่ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ก็นอนเพลิน
แต่พี่เติ้ลหลับเหลือเกินอ่ะ
อ้าวมันสบายน้ำมันเย็น
เออในหลับอะไรริมตลิ่งล่ะ
แต่ร้องไห้
เออ
ใครร้องไห้ใครร้องไห้
ฝันอะไรไม่คือพี่เติ้ลฝันร้ายไงเราก็เลยแบบเห็นพี่เติ้ลแบบร้องไห้
จริง
แบบว่าอะไรกระเชนพาเจดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ฝันร้าย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันฝันอะไรไม่รู้
ฝันว่าอะไรเอา ฝันว่ามีปลาหรือเปล่า
อาจจะ
ในน้ำมีปลา
มีปะ
แล้วในนา
ที่
อ่ะฝากของทีเถอะขอร้อง
มีข้าว ครับผม
ขอร้อง
นะ
ครับผม
ยังไงนะ
ฝากของ2 EP อ่ะ
ไปสองอ๋ออีก2
อ๋อ
EP เหรอ
ครับผม
เราเหลืออีกแค่2 EP แล้วครับเราก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาร่วมดูกันไม่ว่าจะเป็นใครที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มดูวันนี้วันอาทิตย์คือมีเวลาอีก1อาทิตย์ดู
ครับผม
EP 1ถึง EP 10รวดเดียวเลย
ใช่แบบบางคนแบบว่าเป็นเหมือนผมก็เป็นเหมือนกันแบบเวลาแบบ ซีรีส์อะไรแบบกำลัง on อะไรเงี้ยเราจะชอบดูตอนที่แบบใกล้จบแล้วเพราะว่าแบบเออเราจะได้ดูทันที่มันจบพอดีเพราะว่าแบบเราแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบรอแต่เขมจิรานี่มันรอไม่ได้
ครับ อืม ครับ รอไม่ได้ก็ฝากด้วยอีก2 EP สนุกแน่นอนคือมันจะ
ครับผม
พีคแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้ EP 10มันก็พีคแล้วแต่มันจะพีคกว่านี้อีกครับก็ฝากทุกคนติดตามอีก2
พีกว่านี้ครับ
EP ด้วยแล้วก็ฝากทุกเพลงในเขมจิราต้องรอด้วย
ครับผมฝากด้วยครับผม
โอเคค่ะ
ได้ แบบมีตัวเลขให้ไหมคะใกล้วันที่
ฮะ
มีตัวเลขให้ไหมคะแฟนๆอาจจะอยากได้
ตัวเลขเหรอ
อ๋อตัวเลข
คนมี
ตัวเลขเหรอไม่
sense อะคนมี sense อะ
เขามีเซนส์มีเลขให้ไหมคะ
เมื่อกี้คุณบอกคุณมี sense อะ
นั่นว่ามันอยู่ในแบบมันอยู่ในตัวนั่นแหละทุกคนก็อาจจะแบบเห็นแต่ว่าพูดไปอ่ะหมายถึงว่าในนี้น่าจะไม่มีอะไร
อ่ะ เธอต้องหามาให้พี่แล้วแหละสักสองตัว
อันนี้มีป่ะอันนี้มีป่ะ
หาซิ เฟิร์ส
เออทำดีๆไม่เหลืออาจจะอยู่ในซีรีส์ก็ได้
ไม่ ว่ามันอยู่ในซีรีส์ EP 10
เออ
เพื่อจะเป็น EP 11ครับผม
เลขอะไรอ่ะ เยอะมากนะ
เอาสักหนึ่ง
เพราะว่าทะเบียนรถไม่เยอะนะ
ไม่เรา ต้องมั่นใจ
เราซื้อทุกอันที่ขึ้น ยังไงผมว่าต้องถูกสักเลขหนึ่งหรือเราซื้ออันนี้ไงเราซื้อแบบ00ถึง99เราซื้อแบบทุกเลขผมว่าต้องถูกสักใบหนึ่ง
ไอ้ถูกกับมันถูกแล้ว
เฟิร์สเราขอเงินพี่เติ้ลมาให้พี่หน่อย ขอเงินมาให้พี่ซื้อหน่อย
ไม่มี
เฮ้ยในนี้มี
มีอันเนี้ยพูดจริงนะมี
เฮ้ยไหนไหนพี่นั่น เฮ้ย
เฟิร์สมันน้อยไปลูก
ต้องมักน้อยก็ต่อ
ครับ มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้เลย
อ่ะคืน
มี แค่นี้เลย
อันนี้ไม่เอาเอาสีเทา เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ